เดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังเพลงดีกว่า
นี่ไง จ้ะ
ฟังเพลงมีแดนเซอร์แดนเซอร์
แดนเซอร์แดนเซอร์ โอเลโอเลโอเล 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 โอเลโอเลโอเล
ทำไมอ๋อ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหล
ฮัลโหลเหรอ โย ร้องได้ก็ต้องร้องนะครับเดี๋ยวจะกลบเสียงพวกเราหุ้ยลบ
เขามาจากดอยบนดอยเขาสูงใหญ่
ใหญ่ใหญ่
มาตามดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ขวัญใจคนดอย กูเล่งกูเล่ง อะโตเตงแต่ภาษาคนดอย ดอกไม้น้อยน้อยดอกนี้จะอยู่ที่ใด โอเลโอเลโอเล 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 โอเลโอเลโอเล
ไม่ไม่ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูครับนู่นนู่นนู่น นู่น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 
อ่าอันนี้แหละ
ขอบคุณคุณแม่
มาป้าคนเมืองลุงเรืองมีตึกสูงใหญ่
ไม่มีของเราเลยเหรอ
ไอคอนมากมายสับสนวุ่นวายนักหนา ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันในดอยในป่า แต่ใจไม่ลาจะตามหา
จะดีใจทำไมล่ะดอกไม้
ช้างก็ไม่หนีหนีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยช้างก็ไม่หนีหนีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยเอาหรือ ล่องลอยก็ดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้ ก็ดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้
นี่ดอกไม้ดอกไม้
โอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเล
มันเบาๆ
โอเลโอเลโอเล
มันเบาๆยังไงมันไม่มีแบ็คติดอะมันเบาๆยังไง
อยู่ที่นู่น
เอาเหรอ
เขามาจากดอยบนดอยเขาสูงใหญ่ มาตามดอกไม้ดอกไม้ขวัญใจคนดอย กูเล่งกูเล่งอะโตเตงแต่ภาษาคนดอย ดอกไม้น้อยน้อยดอกนี้จะอยู่ที่ใด
เต้นข้างหน้าเลยเต้นข้างหน้า
โอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเล
เยอะเยอะเยอะ
โอเลโอเลโอเล
เยอะเยอะเยอะ
โอเลโอเลโอเล
เยอะเยอะเยอะไปเยอะไป มันเยอะไปแล้วลูก
เยอะไปเอายังไงอ่ะ
อันน้อยๆพอดีพอดี
มาป้าคนเมืองลุงเรืองตึกสูงใหญ่ ไอคอนมากมายสับสนวุ่นวายนักหนา ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนดังในดอยในป่า แต่ใจไม่ลาจะตามหาดอกไม้ใจดอย ช้างก็ไม่หนีหมีก็ไม่กลั ตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยช้างก็ไม่หนีหมีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยเขาหรือคนเก่งยิ่งต้องลอยไม้น้อยของดอยดอกนี้ ก็ดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้ โอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเล
ปีป้อ หล่อซ่า
โอเลโอเลโอเล
มาจู
โอเลโอเล
โยโย่
โอเลโอเลโอเล
หล่อซ่า
โอเลโอเล
มาจู
โอเลโอเลโอเล
โยโย่
เฮ้เฮ้อ่ะอ่ะอ่ะโอเลโอเล
ขอบคุณมากครับ
ดีมาก
ภาพยนตร์เรื่องก่อนบ่ายเดอะมูฟวี่
เดี๋ยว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 ใครครับใครครับ
เชิญนะเชิญครับเชิญเชิญเชิญนี่ส่วนหนึ่งยังเหลือเยอะแล้วยังเหลือเยอะ
ผู้กำกับ
ยังมาเยอะ
ยังมีมีใครที่ไม่ได้มาอีกที่ร่วมรายการ
โอ้โห
มีเยอะอีกแยะเลยอีกเยอะอีกแยะ
ไอ้เยอะกับไอ้ยะนี่ใครครับ
ไอเหมือนมึงไงไหนไอ้เอ็ดดี้ไปไหนเอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้
อยู่นู้น มีกันเซิร์กันเซิร์ครับน้อง
เอ็ดดี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมชอบเอ็ดดี้มากแล้วเนี่ย
พ่อพ่อ
ใช่เอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้อ่าตอนนี้งานเป็นไงบ้างอ่ามาอยู่ก่อนบ่ายไหมเพราะว่าผมจะเอาคนหน้าเหมือนที่คนออกไป
เอ้า
คือผมชอบคุณเมื่อกี้เล่นฮาประทับใจผมมากเอ็ดดี้ผม
พี่
คุณเทพคุณเทพเดี๋ยว
ลูกกำลังโต
แล้วได้ได้ข่าวว่าไอ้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 บ้านตรงรามอินทราในทางด่วนจะลงอ่ะ
อ่ะแล้วทุกวันนี้ที่เล่นอยู่ไม่ใช่พี่เอ็ดดี้เหรอครับ
นี่ ชอบ ไม่ไม่ใช่ครับคุณคุณเทพนะคุณสุเทพคุณสุเทพ
เอาพี่สุเทพเหรอ
ครับแต่ว่าเอ็ดดี้เอ็ดดี้ผมชอบจริงๆเป็นไงเป็นไงนะ
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
แบ่งกันเล่นนะ
อืม
แล้วผมร่างกายเป็นไงนะพักนี้ร่างกายเป็นไงนะ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไม่ค่อย
น่าเวทนามากแล้วตอน
ไม่
แล้วเราคิดว่านี่ พูดได้ไหม เอาเทพเรานี่เราเล่นกันเนี่ยเลย
เอ๊ะ
เป็นไร
ถามถาม
เอาเทพเทพพักนี้เป็นไรเนี่ย
รู้สึกมันนอนกันตัว
มันเลือตัวเป็นไรเนี่ย
มันไม่ค่อยสบาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ดีกว่าเออเอาไว้ดีกว่าเดี๋ยวใครหาป่าอยู่รายการก่อนบ่ายเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ดูตัวนี้
อ่าเอ็ดเอ็ดเอ็ดนี่เป็นไงพักนี้ร่างกาย
เป็นอะไรไม่รู้ กันเนื้อกันตัว
มันมันมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยสบาย
เสียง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 โบกมือเสียงโบกมือ
ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้นี่เขาวัดกันนะ
ฮะ
เขาไม่ชัดไม่ชัดป่าแล้ว
พี่เทพผมแนะ
ผมลาออกจากก่อนบ่าย
เฮ้ยไอ้เทพทำไมพูดอย่างนี้เทพ
ทำไมพูดงั้นนะเฮ้ย
ถ้าพูดแบบนี้ผมลาออก
ทำไมไอ้เทพ
ผมลาออกจากก่อนบ่าย
แล้วไปอยู่ที่ไหน
เราเราอยู่ที่ไหน
ผมก็มาอยู่ก่อนบ่าย
เอา แล้วมึงลาออกทำไมเลยหน้าแมว
ออกไปแล้วมาเข้าอีก
อ๋อโอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวเรารวมกันเราเช้าก่อนบ่ายรวมกันถ่ายรูปตอนนี้ก่อนเออเออเออถ่ายรูป
รู้ใจ ก็น้อย พี่เราอะถ่ายได้แต่พี่สุเทพเขาจะถ่ายติดไหมครับ ไอเราอะได้แต่เขาติดติดแบบพี่ผี
มันคนไม่ใช่ผีอ่ะ อ้าวดูพระเอกนะครับดูพระเอกอ่าใครใครอยู่ใกล้พระเอกเนี่ยจับไปเลย
เอ๊ะสีหน้าชัดเลย
ขอเสียงกรี๊ดพระเอกหน่อย
ใครติดพระเอกครับ
ชอบอ๊อฟกันนะชอบอ๊อฟ
ครับ
ทุกคนก็ชอบอ๊อฟผมก็ชอบอ๊อฟ
ครับผมก็ชอบอ๊อฟแต่ผมเกลียดเอเลี่ยน
อันนั้นพวกเอเลี่ยน
ชอบออฟออฟ
เดี๋ยวขอนางเอกมาอยู่ใกล้ๆหน่อยที่เฮ้ยพวกมึงไม่ใช่เออหมองเลยว่ะมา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 
เออ นางเอกอะครับ
นายเอก
ไม่ใช่มึงไม่ใช่ใครนะไม่ใช่
โอ้โห อีนี่ก็ลนลานทั้งวันเลย
ใครอ่ะ ไหน
ไอ้คู่อ่ะเข้าบ้านแล้ว
เออเขาเป็นคู่
เขาเอาเดี๋ยวนะไอ้ไอ้
แล้วคู่เขาอยู่ไหน
ไอ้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 มิเชล
เป็นคู่
นี่คู่ใครคู่มันนี่เออ
เซลคู่ใครคู่นี้
อ้วนเลยอ้วนคู่
เอา
อ่า
เขา
ไอ้ไอ้นุ้ยไปเล่นอยู่ไอ้ศรีราชาเอามึงแทนแล้วกันวะเดี๋ยวไปไหนเล่าเดี๋ยวนี่ไอ้หนูเล็กจะหนีไปไหน
พี่ พี่พี่จับคู่ผิดผมมีคู่ที่เหมือนแล้วล่ะ
อ่ะอ่ะ โอเค
นี่พี่นี่เขาคู่กันเขาเหมือนกัน
ไอ้บ้ามันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่หรอก
ก็คู่กันพี่อยู่แล้วเขาก็มีคู่ของเขานี่
นี่นี่นี่มายืนนี่มานี่มายืนนี่นี่มายืนนี่เอาไอ้นี่ยืนกลางนี่ยืนกลางยืนนี่โอเคเห็นไหมหนูเล็ก
เอาอย่างนี้
หนูเล็กเธอเนี่ยคนดีผีคุ้มเห็นไหม เห็นไหมเธอดี
และคุ้มสองตัวเลย
เป็นผู้กำกับแล้วนะ
ก็นี่ไงผมกำลังกำกับให้พวกคุณอยู่นี่ไง
ยังจะเล่นตลกอีกเหรอ
ก็เอานิดนึงนะ
ตัว
งามไส้
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปนิดถ่ายรูปนิดเออมามาคุณตั๊ก
ไปไปเถอะไปเถอะไป
มามามาคุณตัวแรกมาฮะ แล้วถ่ายฮะถ่ายถ่ายโอเค
ถ่ายรูป
ใคร
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่งล่าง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 
พี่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 สุเทพนอนพี่สุเทพนอนพี่สุเทพนอน
เออพี่สุเทพนอน
นอนด้วยเหรอ
นอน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 แล้วแล้วพวกเราชี้ชี้
แล้วนอนลงไปแล้วพวกเรา ชี้ที่เกิดเหตุ
เออ
ชี้ที่เกิดเหตุครับเกิดเหตุโดน
นี่
ทำไมหนังรอบนี้มาฉายที่หัวกู
ไม่ที่เกิดเหตุคนแน่นจัดเหยียบพี่สุเทพตายคาที่
เอาละเดี๋ยวเราจะได้ดูหนังกันนะครับทุกคนเตรียมพร้อมนะครับพร้อมที่จะดูหนังกันนะครับ
ครับ เอาละ
เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเสียงหัวเราะครับ
นะครับขอบคุณ พ่ออีทขอบคุณนนุชขอบคุณป้าจุ๊บมาดู ตะกี้ที่เราดึงไว้ช้าๆนี่พี่ต้อยรถติดอยู่เพิ่งมาถึงพอพี่ต้อยมาปั๊บนะพี่ต้อยพี่อะไร
ก็
เปียกรัญญามาเดี๋ยวเราก็เริ่มฉายหนังเลย
เริ่มแน่มา
บอกว่าถ้าช้าที่ช้านะอย่าโทษพวกเราก็โทษพี่ต้อยแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับมาช้า
ไม่ใช่
ครับ
ทำช้าทั้งงาน
แฟนก่อนบ่ายเลยนะแม่จุนี่แฟนก่อนบ่ายเลยนะ
แล้วครับโจ อ่าฮะ
เคยร่วมแสดงละครเวทีกับเราด้วย
ครับอ่านะครับเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูหนังกันนะครับครับเดี๋ยวเราไปรอกันข้างล่างนะครับเดี๋ยวดูหนังแล้วสนุกสนานกันทุกท่านครับสวัสดีครับผม
ขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมก่อนบ่ายนะครับ น้องอ๊อฟอยู่กับเราก่อนน้องอ๊อฟอ่า
เอาเอาเอาประตังมาแบ่งกันข้างล่างเอา
น้องอ๊อฟอยู่ เอ่อทุกท่านเลยนะฮะทีมนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ
ยังครับยัง
เอา
อยู่
ลง
อย่าเพิ่งลง
บนเวทีครับ
ไม่ได้ลง
เลยเขาบอกอย่าเพิ่งลง
น้องน้องลงมาก่อนอย่าเพิ่งลง
ลง อ่ะซีนสุดท้ายนะครับซีนสุดท้ายสำคัญนิดนึงนะครับเพราะวันนี้พวกเราเอาเสื้อกันหนาวมาร่วมทำบุญกันแล้วนะครับ เพื่อมอบให้น้องๆชาวเชียงใหม่นะครับ
ครับ
แล้วเรามีเสื้อกันหนาวตัวพิเศษนะฮะที่จะมอบให้กับคนที่มาในวันนี้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับจาก
เป็น
Aof ฮะ Aof อยู่ไหน
อ๊อฟ
เสื้อกันหนาวจาก
อ๊อฟ
Aof ครับ ขอเสื้อหน่อยครับ
โอ้สวยครับ
โอ้โห ใครจะได้ไปนะฮะ
ด้านหลังเขียนว่าอะไรเอ่ย
อันนี้นะครับ
มีเพลงบูยีนด้วย
รีเฟโอ้รีเฟรีเฟ
โอ้โห
เดี๋ยว
รีเพลย์ด้วย
ยี่ห้อก็สำคัญแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
P O L O
โป
โปลา โปงลาง
อันมันมากอันมันมาก
เออ
เสื้อตัวนี้นะฮะก็จะเป็นของใครนั้นเดี๋ยวขอ คูปองจับฉลากนิดนึงนะครับ
นะครับ
เชิญนิดนึงอ่า
อ่า
ที่เหนืออากาศหนาวนะครับผมก็
เอาละครับ
บริจาค ให้ไป
พร้อมจับเลยฮะจะบอกหมายเลขที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นดูเก้าอี้ตัวเองให้ดีๆนะครับผู้ที่โชคดีหนึ่งคนเท่านั้นนะครับจะได้เสื้อกันหนาวตัวนี้ไปนะครับ
ครับ
ไออุ่นจาก Aof นะฮะโอ้โห
โอ้โหไออุ่นจาก Aof
มันมันเป็นเสื้อสุดที่รัก
ดู
ครับผม
ของ Aof นะฮะ
เสื้อสุดที่รักด้วยซักหรือยังครับ
ยัง
ยัง
เว้ย
ไม่ครับถ้าซักเดี๋ยวกลิ่นหาย
ไหนขอขอชมเสื้อ Aof หน่อยค่ะ
ว้า
เราต้องมีกลิ่นอยู่ครับ
ต้องมีกลิ่นอยู่เลยฮะ
จะมีกลิ่นแล้วก็คราบน้ำลายของ Aof ฮะ
ขอแฟนคลับช่วยดมได้ไหมครับกลิ่น Aof หรือเปล่า
Aof เอ่ย Aof
ครับครับครับ
Aof คะ
Aof Aof จะล้วงอีกนานไหม Aof
พี่เป็ดเมื่อย
หมายเลขที่ออก
ออกแล้วนะ
มาแล้วครับ
บอกก่อนว่าเป็นอะไร
นี่ขนาดผู้ชายยังล้วงขนาดนี้
แถวอะไร A B C D ว่าไป
เอ็ม
M
L M
ไหนแถว M ยกมือหน่อยครับแถว M ยกมือ
เอาแถว M ยกมือดิแถว M ยกมือดิ
อ๋อแถว M อยู่ข้างหน้า
แถว M หมดเลยแถว M หมดเลยหนึ่งด้านไหนหนึ่งด้านไหนเขายกแถวหนึ่งเล็กเล็กหนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งอยู่ตรงนี้พี่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งฝั่งนี้
ด้านไหนด้านโน้นเหรอ หนึ่งคนนี้เหรอนี่หนึ่งคนนี้ใช่ไหม
มันเป็นเลขตัวเดียวหรือสองตัวครับ
เลขสองตัวเย
คุก้กี้คุกกี้คุกกี้
เออเลขที่
รวมกัน โอ้โห
เย่
รวมกันเป็นที่
อะไรเลขที่ได้เหรอวะ
เหม็นเหม็น
เหม็นอ้าว
เออแบบแบบแบบเห็นไหมครับเห็นไหมครับแหม ตลกเหลือเกินนะมึงเนี่ยไอ้ Aof โอ้โหแล้วนะ
เอ็มยี่สิบสามอยู่ไหนครับยี่สิบ
เอ็มยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
สาม
มีไหมใครยี่สิบสามอยู่ไหนเอ้
เชิญ
ย
แล้วพี่เขาโชคดี พี่โชคดี
นึก
ขอบคุณมากนึกว่าใครออกปุ๋งนี่เอง
นึกไม่ผิด
ใครฮะ
ครับ
ใครครับ
แม่โชคดีมากๆนะครับ
ใครครับ
โชคดีมากเลยเหรอ
ใคร
ใช่
ใช่ฮะเพราะว่าได้เสื้อจาก Aof ไปนี่โอ้โห
เชิญครับ
ได้ไปคงไม่ได้ใส่เองนะครับ
เชิญครับ
เอาไปให้ลูก
ผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เองว่าครับต้องถามก่อนครับ
ผมนึกแล้วคนนี้ต้องได้
รู้ได้ไง
ครับ
เพราะเป็นญาติคุณเป็ดเชิญยิ้ม
นี่ขอโทษนะ ยอมหรือทำไฮไลท์ฮะ
อย่างนี้อย่างนี้เขาไม่เรียกไฮไลท์เขาเรียกทไวไลท์แล้วครับพี่
ทไวไลท์ทำทไวไลท์ตลกเดี๋ยวพัด
ทางนี้ไอ้ไอ้บุ๋มมันพูดพี่ไอ้
ขอโทษครับ
เขา
อ๋อ
บุ๋มมันพูด
พูดเขาพูด
พูด
เออพี่ก็โดนต่อต่อย
เชิญฮะเชิญเชิญครับ
อะไรนะ
โดนต่อต่อย
รับมอบครับถ่ายรูปกันเลยนะฮะ
ไม่ใช่ฮะเสื้อเสื้ออยู่ไหนครับเสื้อครับเสื้อเลยครับ
อ๋อแล้วเสื้อพี่ตัวแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้พี่ได้แล้วเสื้อครับ
เป็นเสื้อ
ไอ้ทำไมมันเปลี่ยนสีอะครับทำไมมันสีนี้ฮะยี่ห้อมันไปไหนแล้วล่ะครับ
ไม่รู้ไม่รู้เสื้อใครผมรำคาญแล้วเกินแล้ว
เคลี้ยงทิ้งเลย
ผมรำคาญแล้วเกินอ๋อ
เอาแถวนี้โชคดีนะฮะ
อ๋อเหรออะไรนะเสื้อใครอ่ะ
เอามาเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่ไม่ใช่เสื้อพี่ไอ้นี่ผ้าเช็ดหม้อก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
โอ้
เอออันนี้เสื้อตัวแรกเหรอเสื้อตัวแรกเนี่ย
ดูหลักฐานครับดูหลักฐาน เอ็ม ยี่สิบสามโอเคครับขอบคุณมากครับที่ไปนั่งดูหนังนะครับ
เอ็มยี่สามขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รับเสื้อด้วยครับรับเสื้อด้วยครับ
เอาไปเลย
มอบให้เลยค่ะ
เสื้อพ่อเสื้อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ดู
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับครับครับถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ถ่ายรูปกัน
อ่าโชคดีครับพี่
หน้าเหมือนกันเลยเว้ย
ผมงอกไปงั้นเองนะคะแต่ชื่อหน้าไม่แก่เลย
เราไม่แก่ครับไม่แก่ครับ
เมื่อเมื่อกี้พี่ตีบอกผมงอกผมงอกเพราะอะไรนะพี่ตี
ยังจะย้อนมาเล่นอีกแล้วผม ผมจะย้อนใช่ไหมแล้วยูเทิร์น
โดนต่อตาย
ตัวเดียว
อ่าเรียบร้อยครับผู้สบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลขึ้นบนเวทีรับมอบเป็นตัวแทนด้วยครับ
มีเสื้อแบบนี้ให้ด้วยเหรอครับพี่พวกเรายังไม่ได้กันเลย
ก่อนบ่ายด้วยก่อนบ่ายด้วยนะ
แจมเลยครับ
พวกเรายังไม่มีเลยเชิญคุณพี่ครับ
รับมอบนะครับขอทั้งหมดเลยฮะทีมนักแสดงทุกท่านครับถ่ายรูปร่วมกันเลยครับ อ่านะครับแทรกๆกันไปนะจาก นักข่าวอยากได้ภาพแบบไหนครับขอเชิญเลยครับ
จะไม่น่าเกลียด
ถ่ายรูป
ก่อนบ่ายค่ะ
จะไม่น่าเกลียดถ่ายรูปร่วมกัน
เสื้อก่อนบ่ายเสื้อก่อนบ่าย
คนละเรื่องโดนต่อต่อย
ตรงนี้สักคน
มันมันคือเสื้อก่อนบ่ายไง
ครับผม
เอาละครับ ครับแล้วเสื้อกล้ามผมที่ผมบริจาคไปหน้าหนาวเสื้อกล้าม
มันเสื้อก่อนบ่ายเขาแจกนักแสดง
เออย้ายคุณพูดอื่นได้ไหมคะ
ต้นเดือนมกราคมนะครับวันที่วันที่หกนะครับวันที่หกเสื้อ วันที่หกเสื้อกันหนาวทุกตัวที่วันนี้ทุกคนบริจาคเข้ามานะครับจะส่งถึงมือสำนักบรรเทาป้องกันสาธารณภัยที่เชียงใหม่นะครับเพื่อที่ส่งมอบให้กับพี่น้องบนดอยที่กำลังประสบภัยหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใส่แล้วดูได้บุญ